อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 11.3 นะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 11 แผนภูมิรูปภาพ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 115 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูป 1 รูปแทน 10 หน่วยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขุนและใบบัวบันทึกจำนวนผักที่ปลูกทั้งหมดในแปลงผักของโรงเรียนได้ข้อมูลดังนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่แสดงจำนวนผักที่ปลูกในแปลงผักของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีพริก มะเขือ คะน้า ผักกาด และมะเขือเทศค่ะ โดยกำหนดให้ภาพ 1 ภาพแทนจำนวนผัก 10 ต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าผักแต่ละชนิดจะมีจำนวนต้นทั้งหมดกี่ต้นนะคะ พริกมีภาพ 2 ภาพแสดงว่ามีพริกทั้งหมด 20 ต้นค่ะ มะเขือมี 6 ภาพแสดงว่ามี 60 ต้นค่ะ คะน้ามี 2 ภาพแสดงว่ามี 20 ต้นค่ะ ผักกาดมี 4 ภาพแสดงว่ามี 40 ต้นค่ะ มะเขือเทศมี 8 ภาพแสดงว่ามี 80 ต้นค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูตอบคำถามด้านล่างได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่าภาพ 1 ภาพแทนจำนวนผักกี่ต้น เราก็ย้อนไปดูตรงกำหนดให้ค่ะ ก็คือจะแทนจำนวนผักทั้งหมด 10 ต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ในแปลงผักมีต้นใดมากที่สุด และมีจำนวนกี่ต้น ถ้าเราดูจากแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็จะเห็นว่ามีมะเขือเทศจำนวนมากที่สุดค่ะ คือมีทั้งหมด 80 ต้นค่ะ ต่อไปข้อ 3 ในแปลงผักมีผักอะไรที่เป็นจำนวน 40 ต้น ในภาพนะคะก็คือเป็นผักกาดนั่นเองค่ะ ก็เติมลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ในแปลงผักมีผักคะน้ากับผักกาดรวมกันกี่ต้น จากภาพนะคะก็จะเห็นว่ามีผักคะน้า 20 ผักกาด 40 20 กับ 40 รวมกันได้ 60 ต้นค่ะ ต่อไปข้อ 5 ในแปลงผักมีมะเขือเทศกับต้นอะไรที่รวมกันแล้วได้ 120 ต้นนะคะทีนี้มะเขือเทศมี 80 ใช่ไหมคะ 80 จะต้องรวมกับอะไรเพื่อให้ได้ 120 ก็เราก็นำ 120 ตั้งลบด้วย 80 ค่ะ ก็จะเห็นว่า 80 ต้องบวกกับ 40 เพื่อให้ได้ 120 เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่มีจำนวน 40 ต้นนั่นก็คือต้นผักกาดนั่นเองค่ะ เราก็ไปเติมเลยค่ะว่าผักกาด ต่อไปในข้อที่ 6 ในแปลงผักมีมะเขือเทศมากกว่ามะเขืออยู่กี่ต้น เราขึ้นไปดูเลยค่ะ มะเขือเทศมี 80 ต้น มะเขือมี 60 ต้น นำ 80 ลบ 60 จะเหลือ 20 ต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ในแปลงผักมีผักกาดน้อยกว่าผักอะไรอยู่ 20 ต้น แสดงว่าผักชนิดนั้นจะต้องมากกว่าผักกาดอยู่ 20 ต้นใช่ไหมคะ เพราะว่าผักกาดน้อยกว่า ผักกาดมี 40 เห็นไหมคะ ก็ต้องมองหาว่าผักอะไรที่มันมากกว่าผักกาดอยู่ 20 ก็นำ 40 บวก 20 ค่ะ จะได้ 60 แสดงว่าผักชนิดนั้นก็คือมะเขือนั่นเองค่ะ เราก็ไปตอบเลยค่ะว่ามะเขือ ต่อไปข้อที่ 8 ในแปลงผักมีผักทุกชนิดทั้งหมดกี่ต้น เราก็จะมาทำการลบจำนวนกันเลยค่ะ ไม่ใช่สิ บวกจำนวนค่ะ 20 60 20 40 และ 80 นำมาบวกกันนะคะ 0 บวก 0 ยังไงก็ได้ 0 ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาบวกกันค่ะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 4 ได้ 14 14 บวก 8 ได้ 22 แสดงว่าผักทุกต้นรวมกันเนี่ยได้ทั้งหมด 220 ต้นนั่นเองค่ะ ไปดูกันในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 2 ใหญ่ค่ะ ป้าแต๋วบันทึกน้ำหนักของผลไม้ที่ขายได้ในวันนี้ ได้ข้อมูลดังนี้ น้ำหนักของผลไม้ที่ป้าแต๋วขายได้ในวันนี้ ก็จะมีส้ม เงาะ มะม่วง ฝรั่ง และมังคุดค่ะ โดยกำหนดให้รูป1รูป แทนน้ำหนักของผลไม้ 10 กิโลกรัมค่ะ จะสังเกตว่าส้มมีรูป 3 รูป แสดงว่ามีส้ม 30 กิโลกรัม เงาะมี 5 รูป มีเงาะ 50 กิโลกรัม มะม่วงมี 6 รูป มีมะม่วง 60 กิโลกรัม ฝรั่งมี 4 รูป มีฝรั่ง 40 กิโลกรัม มังคุดมี 4 รูป มีมังคุด 40 กิโลกรัมค่ะ พอเราทราบจำนวนของผลไม้แต่ละชนิดแล้วนะคะ เราก็มาตอบคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 รูป 1 รูปแทนจำนวนน้ำหนักของผลไม้กี่กิโลกรัม เราก็ไปดูตรงกำหนดค่ะ แทนน้ำหนักผลไม้ 10 กิโลกรัมนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 ป้าแต๋วขายผลไม้อะไรได้มากที่สุดและขายได้กี่กิโลกรัม ถ้าเราขึ้นไปดูที่แผนภูมิรูปภาพนะคะ จะเห็นว่าขายมะม่วงได้มากที่สุดถึง 60 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เราก็เขียนเลยค่ะว่า ป้าแต๋วขายมะม่วงได้มากที่สุดค่ะ คือ 60 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ป้าแต๋วขายผลไม้อะไร กับผลไม้อะไรที่เท่ากัน และขายได้อย่างละกี่กิโลกรัม จากแผนภูมิรูปภาพจะเห็นว่าป้าแต๋วขายฝรั่งและมังคุดได้เท่ากัน คือขายได้อย่างละ 40 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เราก็มาเขียนเลยค่ะว่า ป้าแต๋วขายฝรั่งกับมังคุดได้อย่างละ 40 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ป้าแต๋วขายเงาะกับมังคุดรวมกันได้กี่กิโลกรัม ไปดูกันในแผนภูมิค่ะ เงาะกับมังคุดรวมกันได้กี่กิโลกรัม ขายเงาะได้ 50 กิโลกรัม ขายมังคุดได้ 40 กิโลกรัม 50 รวมกับ 40 ได้ 90 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ป้าแต๋วขายมะม่วงได้มากกว่าส้มกี่กิโลกรัม ย้อนไปดูในแผนภูมิค่ะ ขายมะม่วงได้ 60 ขายส้มได้ 30 60 ลบ 30 เหลือ 30 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แสดงว่าป้าแต๋วขายมะม่วงได้มากกว่าส้มอยู่ 30 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ป้าแต๋วขายอะไรได้น้อยกว่าเงาะอยู่ 20 กิโลกรัม ทีนี้ก็ไปดูนะคะ ขายได้น้อยกว่าเงาะอยู่ 20 อะไรที่ลบกับจำนวนเงาะ แล้วเหลือ 20 นะคะ นั่นก็คือ ส้มนั่นเองค่ะ เพราะว่าเงาะ 50 ลบออกด้วยจำนวนส้ม 30 จะเหลือ 20 ค่ะ ข้อนี้ก็ตอบว่าส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ถ้าเมื่อวานป้าแต๋วขายส้มได้มากกว่าวันนี้ 20 กิโลกรัม เมื่อวานป้าแต๋วขายส้มได้กี่กิโลกรัม เมื่อวานขายได้มากกว่าวันนี้ แสดงว่าวันนี้ขายได้น้อยกว่าเมื่อวานใช่ไหมคะ ส้มมีทั้งหมด 30 กิโลกรัม เมื่อวานขายได้มากกว่าวันนี้ เราก็ต้องนำ 30 ไปบวกกับ 20 ค่ะ จะได้ทั้งหมด 50 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ถ้าวันนี้ป้าแต๋วขายฝรั่งได้น้อยกว่าเมื่อวาน 5 กิโลกรัม เมื่อวานป้าแต๋วขายฝรั่งได้เท่าไหร่ เราก็ไปดูฝรั่งขายได้ 40 ของวันนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ขายได้น้อยกว่าเมื่อวาน แสดงว่าเมื่อวานขายได้มากกว่าวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะนำ 40 ไปบวกกับ 5 ได้ 45 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่หน้าต่อไปค่ะ เป็นข้อที่ 3 ใหญ่ค่ะ ครูสำรวจกิจกรรมที่นักเรียนชั้นป.2 ทำในวันหยุดได้ข้อมูลดังนี้ จำนวนนักเรียนชั้นป.2 ทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดก็จะมีเล่นกีฬา ทำงานบ้าน เล่นดนตรี อ่านหนังสือ ทำกิจกรรมศิลปะ โดยกำหนดให้สี่เหลี่ยม1รูปแทนนักเรียน 10 คน ทีนี้ก็จะมีบางอันที่เป็นสี่เหลี่ยมครึ่งรูปเห็นไหมคะ ถ้าครึ่งรูปก็จำนวนก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวนั่นก็คือ 5 แสดงว่านักเรียนที่ชอบเล่นกีฬา จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 65 คนนะคะ นักเรียนที่ทำงานบ้านมีทั้งหมด 40 คน นักเรียนที่เล่นดนตรี 30 คน นักเรียนที่อ่านหนังสือ 25 คน นักเรียนที่ทำกิจกรรมศิลปะ 35 คนค่ะ ทีนี้เรามาตอบคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเต็มรูป 1 รูปแทนจำนวนนักเรียนกี่คน ก็คือ 10 คนนั่นเองค่ะ และสี่เหลี่ยมครึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ 10 ก็คือ 5 คนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ในวันหยุดมีนักเรียนชั้นป.2 เล่นดนตรีกี่คน ไปดูในแผนภูมิค่ะ จะเห็นว่าเล่นดนตรีทั้งหมด 30 คนค่ะ ข้อ 3 กิจกรรมใดมีนักเรียนทำน้อยที่สุดจำนวนกี่คน ไปดูในแผนภาพจะเห็นว่าอ่านหนังสือน้อยที่สุดจำนวน 25 คนค่ะ ก็เขียนตอบลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ในวันหยุดมีนักเรียนชั้นป.2 เล่นดนตรีน้อยกว่าเล่นกีฬากี่คน เราก็ไปดูค่ะว่าเล่นดนตรี 30 คน เล่นกีฬา 65 คน นำ 65 ลบออกด้วย 30 จะเหลือ 35 คนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ถ้ามีนักเรียนหญิงเล่นกีฬา 25 คน จะมีนักเรียนชายเล่นกีฬากี่คน เราก็ไปดูการเล่นกีฬาค่ะว่ามีทั้งหมด 65 ใช่ไหมคะ นำ 65 ลบออกด้วย 25 ค่ะ 5 ลบ 5 เหลือ 0 6 ลบ 2 เหลือ 4 แสดงว่า จะมีนักเรียนชายเล่นกีฬาทั้งหมด 40 คนค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ถ้ามีนักเรียนชายอ่านหนังสือมากกว่านักเรียนหญิง 5 คน จะมีนักเรียนหญิงอ่านหนังสือกี่คน นักเรียนชายอ่านหนังสือกี่คน ทีนี้ไปดูในการอ่านหนังสือนะคะ การอ่านหนังสือมีทั้งหมด 25 คน ถ้าเราหักออก 5 คนก่อนนะคะ 20 25 หักออก 5 ก็จะเหลือ 20 คน อีก 5 คนเอามาเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนที่นักเรียนชายอ่านมากกว่านักเรียนหญิง 5 คนที่หักออกมาเป็นจำนวนของนักเรียนชายค่ะ ทีนี้ 20 คนที่หามาได้นะคะ เราก็จะมาแบ่งครึ่งค่ะ แสดงว่า 20 คนถ้าแบ่งครึ่งก็จะเป็นฝั่งละ 10 ใช่ไหมคะ ก็เป็นชายไป 10 เป็นหญิงไป 10 แบบนี้นะคะ แต่ว่าชายมากกว่าหญิงอยู่ 5 คน แสดงว่าชายจะชอบอ่านหนังสือ 15 คน ส่วนหญิงก็จะอ่านหนังสือเป็น 10 คนค่ะ นักเรียนหญิง 10 คน นักเรียนชาย 15 คนค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ถ้ามีนักเรียนที่เปลี่ยนกิจกรรมวันหยุดจากเล่นดนตรีไปอ่านหนังสือ 15 คน ในแผนภูมิรูปภาพต้องมีสี่เหลี่ยมสีเหลืองในกิจกรรมอ่านหนังสือกี่รูป จากเล่นดนตรีไปอ่านหนังสือ 15 คน ก็คือก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก 15 ใช่ไหมคะ 25 บวกอีก 15 ก็จะได้ทั้งหมด 40 40 คนก็จะเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองได้ทั้งหมด 4 รูปนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันค่ะ